ขึ้นหนึ่ง
สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้พ่อวันกับแม่น้อยสิมาเฮ็ดพันปลาเผาจ้า นี่ก็สิปิ้งปลาเนาะจ้าเนาะ
เผาปลากับพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องเด้อทุกคน
นี่มี
นะปลานิลซื้อมาเนี่ย20ปลายพันพี่น้อง
หัวสิงไคใบขี้หูดจ้าพี่น้องหยัดปากจ้า
เฮายัดใส่ปากเอา เราบ่ได้ผ่าท้องมีแต่ผ่าเอาแต่ดีออก
ระหว่างพ่อวันกับแม่น้อยเพิ่นไปตลาดน้องนั้นก็ติดไฟ ฮ้อนๆท่าเพิ่นจ้าพี่น้อง แดงๆเลย เดี๋ยวเอาปลาขึ้นเตาเอือบเกลือ
ปลาอบเกลือปลาอบเกลือพี่น้องอบเกลือ
เอือบเกลือก่อนเนาะ
นี่พี่น้อง ใส่เกลือหลายๆบ่มันนั่นนะ ปลานิลอบเกลือพี่น้อง
<laughs> ลงปิ้ง
ปลาตัวในก็เตาอีกปลาพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ยันคือมันคือบ่ได้ยันกันเลยเนาะ
โอเค
ผักก็เป็นสวนอีกแล้วจ้าพี่น้อง
ปูสาดนั่ง นั่งอยู่โต๊ะ
สุกแล้วพี่น้องครึ่งหนึงพี่น้อง
ขอเงิน
มันเบิดโลด
5 ล้านบาทเด้อเนาะ
ปลาอบเกลือพี่น้อง ปลาตัว
ปิ้งปลากระสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ปลาเหลืองเป็นตาแซ่บแฮงดิ แม่น้อยสิเฮ็ดแจ่วจ้าบาดนี้ บ่เผ็ดปานใดก็ได้
เนาะ ผักขะนอหน่อยหนึ่งพี่น้อง
ผงนัวนิดนึง ใส่หัวสิงไคน้ำจ้า
ผักซีพร้อม
ผักชีลงจ้า
มาผสมกันนะ
ตำ ใส่ถั่วดินลงจ้า
นี่ขึ้นคนนี้เด้อ
มักนาวลง น้ำเชื่อมลงจ้า น้ำเชื่อมนี้แม่น้อย
เฮ็ดไว้ตั้งแต่พุ่นพู้น
เฮ็ดไว้แต่ล้นเลยเด้อจ้า แจ่วก็ แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง
ชมอยู่ว่าเนาะน้องนัดเนาะ
แล้วละจ้าพี่น้อง ปิ้งปลา แจ่วแซ่บๆของแม่น้อยพันปลานำจ้า
แล่นไปเอามีดมา
มาเด้อพี่น้องสุขุสุคนมากินนำกันจ้า
แล่นไป เอามีดในกระตุกมาไป
ผักก็เกือบสวนพี่น้องเอ้ย ห่อเมี่ยงปลาไว้พี่น้องกินน้ำกันพี่น้อง แซ่บๆ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า
บ่สุขุสุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก่อนสิกินน้องนัทก็สิขอขอบคุณแม่เมย์กับแม่แอ๊ดเพิ่นได้ส่งเงินมาให้น้องนัทแม่เมย์เพิ่นได้ส่งเงินมาให้น้องนัทเป็นจำนวน 15,500 จ้า แม่แอ๊ดเพิ่นได้ส่งเงินมาเป็นจำนวน200เหรียญจ้า ก็ขอขอบคุณแม่ทั้งสองหลายๆเด้อแม่เด้อ
แม่น
ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ น้องนัทกับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะน้องนัท
แม่นภูมิใจหลายจ้าบ่มีหยังน้องนัทก็บ่มีหยังตอบแทนแม่มีแต่คำอวยพรกับความจริงใจจ้าแม่
ยัง ความหักความแพงหั่นแหละพี่เนาะ
แม่น ก็ขอขอบคุณแม่ทั้งสองหลายๆ กิจการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองหลายๆเด้อแม่ทั้งสองเด้อขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณอันพี่ทั้งสองเด้ออัน
พี่เมย์
พี่เมย์พี่แอดขอขอบคุณหลายๆเด้อเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อให้เงินไหลนองทองไหลมาเด้อจ้า
ผมให้พี่
ขอบคุณหลายๆพี่เอ๋ยเนาะจักสิเว้าคำใดมัน
แม่น
ดีใจภูมิใจอะนะ
สวัสดีพี่น้องแม่
<laughs> ขอบคุณหลายๆ
ขอบใจหลายเลยพี่น้องเอ้ยนั่นแม่ๆเด้อแม่ที่ฝากเงินมาให้เขาขอบใจหลายๆบ่มีหยังสิตอบแทนมีแต่คำ ขอบ
มีแต่ความหักความแพงเนาะ
ความฮักความแพงความขอบใจแหละพี่น้องเอ้ย เออให้อยู่ดีมีแรงร่ำรวย
เพิ่นก็
เออ
บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะช่องเฮาน้อยเนาะเพิ่นก็
แม่นๆๆ
บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะครอบครัว
สบายดีพี่น้อง บาย
พ่อวันแม่น้อยเพิ่นก็บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะ
มา
ขอบคุณหลายๆพี่เอ้ย
มื้อนี้มีน้องมานั่งกินข้าวนำจ้า
มาพี่น้องมากินพันนำกัน
กินนำกันพี่น้อง เดี๋ยวเขา
ยายจะพักลงหนุ่มก็ได้
บ่สั่งเออบังบ่
น่ะ
บังได้
ฮะ เนาะ ตักให้น้องเลยเด้อนั่นน่ะ
นางไอติมเพิ่นก็มานั่งกินนำอยากกินพันกับ ปุ้นนำ
อืม
น้องนัดเพิ่นว่า
ว่านี่บัด
เอาเลย เอาไอติมจานเจ้าวางไว้น่ะเออ สุ่มมาน้องนัดเฮ็ดให้น้องนะลูก
ปลาเผาเองเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย
โอเค มาเด้อจ้าพี่น้อง
มาเด้อจ้าพี่น้องเบิดสุผู้สุคนมากินนำกันจ้า
หมดทุกผู้ทุกคนเด้อ
ฝนก็พอนี่แหละพอดีได้นั่งออกหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย
เนาะดีนะ หน้าบ้านมันแคบหน่อย เฮ็ดให้แม่นะก็ลูกนะ
พอเมี่ยงปลาแซ่บๆอาชีพเก่าเลยนี่พี่น้องเอ้ย
อาชีพขายปลาอะไรแต่กี้
มาพอวัน พอมีอ่ะ แค่น้อย
หลายอย่างแท้ข้าวปุ้นเด้อ
แกะตัวนี้ก่อน
พี่น้องเอ้ยสิ เด้อ
จ้า
เด้อพี่น้องเนาะ
เจียวกับตัวพี่น้อง
เอาให้ร้านได้ดอก
เออไป อ่ะน้องนัด
บ่วงก็มาคั่นเนี่ย
เอาไอติม ใส่เทื่อละหนึ่งนั่นใส่เทื่อละน้อยนะลูกเด้อ
คำใหญ่แล้วกับ
สุ่มมาเลย
กินโลด
คำใหญ่นะ
เอาแล้วบ่ลูกศิษย์
เอาแล้ว
เอา
เอามือลงก็ได้เอา
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเหมือนกัน
เพื่อสุขภาพเนาะกินอันนี้เนาะ สมให้หมอแจก
อ่า
เขียนอะไรมัน
คำใหญ่หลายมันก็อันนั้น แซ่บบ่ไอติม
เขียนนี่ได้ยังไงเรา ทำไงนะ
เดี๋ยวนี้มันกินน้ำเลย
มาเด้อแม่เมแม่แอ๊ดมากินนำน้องนัทเด้อจ้า FC สุผู้สุคนนำเด้อจ้า
ของมักไปได้น่ะ อืม
อืม
อืมอืม แล้วแต่ที่ถูกมั้ง
มันเอามา เอาบ่จิ้ม เอาบ่แจ่มัน
กินได้
แล้วเรานี่คือ
น้องบ่กินแจ่ว
ตายค่ะ
เอางามเนาะ
มืออาชีพเขา แซ่บแท้บ่นี่
อืม
กินแน่เลย
ฮะ
เอาตับ
กินเหรอ
ครับ
เนาะ จะตับหา บ่ครบหรอกเอาเดียวแล้ว เอาบ่ตับน่ะเนาะ
<laughs>
เอาบ่ล่ะเนาะ
ไม่ไอติม
อืม เดี๋ยวดูวันบ่วันสิกินตะกี้มันนี่แหละ ตับไปดู
อืมตับบ่อร่อย
อืม เอา โอ้ย มาแล้วพี่น้องก็แซ่บแล้วพี่น้องนะ
เฮ็ดคลิปซ่าเฮากับมื้อนี้เนาะ
เมื่อคืนนี่ ลุกห่อข้าวแต่ตี 3หมดพี่น้องกัน
ลูกห่อข้าว
ตี 2เฮ็ดกาเกียมตี 2แล้วก็ไป
ไปย้ายอยู่วัด
ห่อข้าวอยู่วัด เพราะ ครอบครัวพ่อวันเฮ็ดแต่หมู่บ้านนี่แล้วไปถวายต้นถวายพระเขา แต่หมู่บ้านนี่แหละมันไม่ได้ไป
เอาแจ่วบ่ไอติม น้องไอติมจะมานั่งเล่นนำไอ้นัท
มือขวาเด้มือขวาตรงนั้น
ลูกปลาแขก
อ่า แซ่บ นะ ขาดไปคือกระเทียม
พี่ได้กินกระเทียมก่อนเนาะ
แล้วกลับ
รส
แซ่บบ่ล่ะ
สลัดบ่มีผักแพงเลย
ยามฝนนี่ผักแพง
มันเปื่อยเลย
พอปลูกเปื่อยๆพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อจากหน้าทางนะ เพื่อนหน้าทางมันเสียงรถรบกวนพี่น้องเลย
นั่งลวกลวกเนาะ
พาพี่น้องไปกินอ๋อ
น้องนัทหมอเป็นมาเลย
ล้างผักอย่างดี ลืมหอมรวมอยู่พวกไปหอมบ่แซ่บนี่ ล้างเรียบร้อย ราคา ขออนุญาตเอามือเราด้วยพี่น้องเลย ใช้มือเราได้เนาะ เอาเว้าคอจะได้ยินอยู่บ่ล่ะ เว้าดังๆ
ด้วย น้ำปลาพี่น้อง
ผักก็บ่ใช่
ยอมกิน
แซ่บบ่ลูกนัด แซ่บ โลบ่แก่ตัวโลนะโล2 ขีดแล้วพี่น้องเอ้ย
ถูกอยู่เลยเนาะบ่ได้แพง
พอกินอยู่
แซ่บบ่ไอติม
เอ้ยคือบ่กินต้องกินนะ
เล่นอยู่หั่นกะ มันอิ่มอิ่มก็ต้มขนมได้ห่อข้าว
เออ
ลงวัดป่าแสง
เห็นอยู่ลุงดาวพาไปที่สาย
เออ อิ่มบ่ หลายบ่ของกินในวัด
มันเป็นขยม
โยมาเต็มพา
เป็นขยมเนาะ
เจ้าก็กินบ่ แซ่บบ่ หึ
จุกจุกเขา
สุกคักอะไรได้ แบบมันทั่วถึงเลยนะเนาะ
เสียงเพลงกับแมว
ตักเอาลูก ท้องฟ้ามื้อนี้งามเนาะมื้อนี้บ่
อืม บ่ว่าฝนเนาะ
มาบ่หมดง่ายเนาะก็เดือน8เดือน9เดือน10เดือน9นั่น ฝนรินฮอดเดือน10พู้นพ้อเดือน10ก็มีน้ำหมอก
กล้า กล้าตายแล้วฝนมาพี่น้องเอ้ยใส่ต้นเขากันนะ เขาเป็นสิแพงกัน
โอ้ชาวไร่ชาวนาเนาะ
เขาก็เดือดร้อนนำกันเนาะ
เดือดร้อนเลยเราก็ บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อืม
ที่เราบ่ได้เฮ็ดเราก็บ่มีไร่มีนาแน่
เขาก็ เขาก็แพง
มีนาก็อยากเฮ็ดนะ คือบ่กุ้งก็เฮ็ดนาคัก
เนาะ
เอาเลยพี่น้องได้กินกันเด้อ
อืม
เออ พอดีสั่งแจ่วเฮ็ดเผ็ดเฮ็ดกันมันกินยาก
นะ
ไปพี่น้อง
เอาบ่แจ่ว เอาบ่แจ่ว เพิ่นบ่อยากเนาะ นะ ใส่ไปนะ
อืม ผมมีงานเด้อพี่น้อง
เออหยิบให้เรารดนัด หยิบให้น้องกิน เอา
โอ้ย
พอแล้วพอละ ป้าง มีความต่างยังว่าว่างมันก่อนนะ
<laughs> คลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวานแม่น้อยนี่เด้อจ้า บ๊ายบาย
ใจร้ายพี่น้อง
ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบาย
มา ปิดแล้วลูก บ่แม่นคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อใจหลอกบ่